ปัจจุบันชุมชนบ้านฮวกเป็นพื้นที่ชายแดนไทยลาว รวมทั้งเป็นที่ตั้งของจุดผ่อนปรนชั่วคราว ทำให้เกิดการไปมาหาสู่กันของทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเป็นประจำ โดยชุมชนบ้านฮวกมีประชากรทั้งหมด 1,263 คนโดยประมาณ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รองลงมารับจ้างและค้าขาย และในอนาคต บ้านฮวกมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงให้เป็นด่านถาวร ซึ่งจะทำให้วิถีชีวิตของบ้านฮวกค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรมเป็นการค้าขาย จากการที่มีทำเลที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ชายแดน ทำให้ชุมชนบ้านฮวกมีข้อได้เปรียบเรื่องของการค้าขายกับฝั่งลาว ไม่ว่าจะเป็นการรับซื้อของจากฝั่งลาวเพื่อมาขายในฝั่งไทย การรับจ้างเหมาเพื่อขับรถรับส่งจากฝั่งลาวมาซื้อข้าวของในฝั่งไทย รวมทั้งการมีการค้าตลาดชายแดนในวันที่ 10 และ 30 ของทุกเดือน ทำให้ในวันดังกล่าวมีผู้คนมากกว่าปกติ และส่งผลให้การค้าด่านบ้านฮวกคึกคัก แต่อย่างไรก็ดี นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชุมชนบ้านฮวกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านของประชากรที่เพิ่มมากขึ้น การตั้งถิ่นฐาน การตั้งโฮมสเตย์ ทำให้พื้นที่บ้านฮวกกลายเป็นพื้นที่การค้าและการลงทุนของนายทุน
ในความคิดเห็นของส่วนตัว ก็อยากจะให้เปิดแบบด่านถาวรนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันจะมีแบบ มันสะดวกในเกี่ยวกับการค้าขาย เพราะที่นี่เนี่ย ส่วนมากจะประชาชนนี่จะเป็น เกษตรกร ส่วนมาก แล้วก็ คนในชุมชนนี่ก็สามารถจะมีรายได้คือ ผลผลิตต่างๆที่ประเทศเราอย่าง เมล็ดพันธุ์ข้าวเมล็ดถั่วเมล็ดอะไรนี่เขาซื้อจากประเทศไทยไป การลงทุนมันก็จะได้ต่อเนื่อง จากอดีตรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
เร็ว
เร็วขึ้นมาก เพราะว่า ตั้งแต่ คือบ้านฮวกนี่มันมีด่านติดต่อกับประเทศลาว การค้าขายการอะไรเจริญขึ้น นักธุรกิจที่อยู่ข้างนอกก็เริ่มมาทำธุรกิจที่นี่เยอะมาก
ดังนั้น หากมีการพัฒนาจุดผ่อนปรนให้มีขีดความสามารถในการเป็นจุดศูนย์กลางปัจจัยพื้นฐานแก่ประชาชน จะต้องคำนึงถึงมุมมองความคิดเห็นของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ แต่หากในอนาคตพื้นที่ชุมชนบ้านฮวก สามารถพัฒนาเชื่อมโยงระหว่างประเทศได้ในแง่ของการเป็นประตูเข้าออก ด้านการขนส่งสินค้าและหัตถอุตสาหกรรม จะเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในอนุภาคลุ่มน้ำโขงและอินโดจีนที่สำคัญ เนื่องจากในอนาคตหากมีการเปิดจุดผ่อนปรนให้เป็นด่านการค้าถาวรดังเช่น ด่านการค้าถาวรเชียงแสนแห่งนี้ ลักษณะการประกอบอาชีพและสังคมของชาวบ้านชุมชนบ้านฮวกก็จะเปลี่ยนไป จะเป็นลักษณะของการประกอบอาชีพค้าขาย มากกว่าการทำเกษตรกรรมเช่นดังก่อน ดังนั้นหากหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ให้คำแนะนำแก่ชาวบ้านในเรื่องของการค้าขาย การส่งออก การนำเข้า ก็จะเป็นการส่งเสริมมุมมองที่ดีในเรื่องของการเปิดด่านชุมชนบ้านฮวกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ได้